คอนเฟิร์มแล้วค่ะ แอนทองประสมกับเจมส์จิคู่กันแน่นอน ทางด้านแฟนๆแห่เดาว่าน่าจะเป็นเรื่องนี้ค่ะ หลังจากมีข่าวลือลอยออกมาสักระยะว่า พระเอกคนใหม่ที่เตรียมจับคู่ในละครคัมแบ็กรอบหลายปีของแอนทองประสม เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงคือ หนุ่มรุ่นน้องหน้าใสอย่างเจมส์จิรายุค่ะ ล่าสุดได้รับการคอนเฟิร์มข่าวดังกล่าวเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ โดยตัวของหนุ่มเจมส์เองผ่านการสัมภาษณ์โดยรายการหนึ่งเป็นเรื่องเล่าเช้านี้ช่วงครอบครัวบันเทิงว่าพอได้ยินชื่อว่าเป็นพี่แอนเป็นรุ่นพี่ในวงการที่มากฝีมือมากๆเล่นละครมาเยอะมากๆตื่นเต้นตกใจยังไม่เห็นบทมีผู้ใหญ่พูดคุยกันบ้างถ้าคอนเฟิร์ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมาบอกอีกทีเมื่อถามว่าประกบพี่แอนกดดันไหมพระเอกหนุ่มก็ยอมรับค่ะว่ากดดันอยู่แล้วไม่รู้จะยังไงเลยไม่รู้จะต้องทำการบ้านหนักขนาดไหนตื่นเต้นต้องรอลุ้นไม่ใช่แค่ท่านผู้ชมผมก็ด้วยในด้านของแฟนๆในโลกออนไลน์ต่างออกมาคาดเดาค่ะว่าเรื่องที่เตรียมจับพระนางต่างวัยมาปะกันนั้นก็คือน่าจะเป็นเรื่องแสงฉานในม่านเมฆจากนวนิยายชื่อดังของดวงตะวันค่ะโดยเป็นการเล่าเรื่องราวความรักของต่างวัยของเชอปางหญิงสาวที่รักความสมบูรณ์แบบมีความรู้มีความสามารถสามารถสอบต่อได้ทุนไปเรียนต่อกลับมาทำงานใช้ทุนก็ก้าวหน้าในหน้าที่การงานเป็นอย่างสูงด้วยวัย สามสิบเจ็ด แต่ได้เป็นถึงรองสสททั้งยังถูกวางตัวให้ขึ้นเป็นผอ.ในสมัยหน้าขณะที่ดอนซึ่งเป็นเด็กหนุ่มในวัย ยี่สิบหก จากต่างจังหวัดเข้ามาทำงานเป็นฟิตเนสเทรนเนอร์เช่าห้องพักเล็กๆอาศัยอยู่เพียงลำพังแต่แล้ววันหนึ่งโลกของคนสองคนก็เวียนมาบรรจบกันค่ะเมื่อเชอปางตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิกของฟิตเนสตามคำแนะนำของน้องสาวว่าตัวเธอควรออกกำลังกายพักผ่อนบ้างและเธอก็ได้มารู้จักกับครูดอนเป็นครูผู้สอนคลาสโยคะในเรียนคลาสดอนเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามของเธอยิ่งมารู้ว่าเชอปางเป็นถึงรองผอ.สสท.เขาก็ยิ่งชื่นชมและชื่นชอบพอได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นดอนก็เกิดความรู้สึกรักและเทิดทูนเธอขณะที่เชอปางเธอประทับใจในความสนุกสนานสดใสของความเป็นวัยรุ่นและซื่อตรงของดอนแม้สถานภาพทางสังคมจะแตกต่างกันมากแต่สำหรับเชอปางเมื่อเธอรักดอนเธอก็ไม่คิดจะแอบคบหากันอย่างหลบๆซ่อนๆเธอทำทุกอย่างเพื่อให้คนรอบข้างยอมรับดอนแต่ก็ยากนักทั้งยังโยงใยไปถึงในเรื่องการเมืองถึงขนาดเธอจะต้องเลือกระหว่างความรักกับตำแหน่งในอนาคตแต่สำหรับเชอปางแล้วเธอยอมเดินหน้าพุ่งชนทุกปัญหาเธอจะไม่ยอมเลือกความรักของเธอกับดอนไม่ใช่เรื่องผิดดอนไม่ใช่ตัวปัญหาของเธอเธอต้องได้ทั้งสองอย่างส่วนจะใช่เรื่องนี้หรือไม่ต้องรอติดตามความชัดเจนกันอีกทีนึงค่ะ แต่ที่แน่ๆ ใครที่รอลุ้นแอนทองและหนุ่มเจมส์จิมาเจอกันนั้นก็คงจะได้เฮกันดังๆแล้วล่ะค่ะ